โอเคนะกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับผมเล็กคุงป่ามอสแล้วก็ชายเปรมนะ วันนี้เป็นการแข่งขันการ์ดไฟ Vanguard เหนื่อยเหนื่อย ตายตายตาย โอเคนะ วันนี้ป่ามอสก็ลงไปแข่งนะเนื่องจากบัดดี้ไฟวันที่แล้วนะป่ามอสได้อับอายในการแพ้ของผมไปนะ <laughs> โอ้ย โอเคนะป่ามอสใช้อาฟาฟอร์ดนะฮะชายเปรมใช้โกพาราดินนะฮะ โอเค stand up
The
เหมือนกันครับ
The Vanguard
Vanguard
โอเคโกบาลาอินลิเบเรเตอร์กับอัลฟาฟอร์ไซเมนสตรอมนะ
ตอนนั้นผม ตอนนั้น
คุณเริ่มก่อนครับ
ก็ได้
ให้โอกาสคุณได้แก้ตัวมั่ง
ฮะ
รอ
คุณต้องมาแข่งกับผม
คลิปแต่แล้วไม่ต้องไปดูครับมาดูคลิปนี้ครับ
คลิป3 นาทีเนี่ยครับสั้นที่สุดนะ
นี่
ดูแล้วสบายใจฮะ
ไง
ย้ายได้ตัวนั้น ลงเรียวเลยฮะ
ย้ายเลย โจมตีเชสกิล
โจมตีอะไรล่ะครับมันตีไม่ได้ดีครับเธอเลขไม่ใช่บัดดี้ไฟอะ
ผม
รู้แล้ว
ยิงใต้เลยครับ
จบครับ
รอครับ
ตึกจบแล้วตึกจบแล้วตึกจบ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 
โอเคฮะ ป่ามอสคุณไล่เกรด2เลยเลย เยี่ยไม่เดี๋ยวก่อนไม่ตัวไหน
โอ้ ตัวไหนอ่อนลืมครับ
เยี่ยอยู่อะ
พอดีนะครับไม่ได้เล่นนานครับ
ไอ้เหี้ย
พอดีว่ามึนนะ
พอดีแกแล้ว
ฟ้าลง
ป่ามอสนี่อายุ 30นะ
อายุ3
ตีครับ
ป่ามอสอายุ50แล้วนะ
ไม่ป้องกัน
เช็คไม่มีอะไรครับ
โมนาดไปแล้วโมนาดที่ใช้ชนะในหนที่แล้วนะโอเคนะท่านผู้ชมมาดูโมนาดกันดีกว่า
ว้า ว
นี่ครับโมนาดคือชนะในหนที่แล้วนะโอเคกลับมาสู่การแข่งขันต่อ
ตัวนี้ถึงกับ เจ๊เจ๊ เลยบัส
Last Blade Liberator
โจมตี 9,000
โอ้โห นี่มึงดีมากเลย
รอครับบวก5,000
โอเคป่ามอส เชิญของแกแล้ว
รอครับ
เพลงหายไปไหนบอกเพลงมา ไล่ไปเลย
โอ้ครับ
ให้มันเป็นเกรด2นะ
นี่ไงมันเป็นเกรด2ครับ
เล่นแบบนั้นเลย
พายุสีน้ำเงินครับอ๋อโอเคตีครับ 12 17,000 ครับ
ไม่ป้องกันเพราะว่าตูไม่มีอะไรป้องกันแล้วนี่
โมนาดอีกแล้วเลย
ดับเบิลเขียว <laughs> ตีครับมือ นี่ตีก่อนครับเอาตีครับ 17,000 ครับ
หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ด
ข้อหนึ่งอะไรเนี่ย
Perfect Guard ครับ
Perfect Guard เอ้ย Quintet Wall นะ Quintet Wall
วินเต็ดวอ
โอ้โห
คุณต้อง counter blast หนึ่งใบอะ
คุณฉลาดมาก
ฮะ
คุณต้อง counter blast หนึ่งใบ
อ้าวแล้วทำไมถึงไม่บอกด้วย
คุณไม่รู้จัก
อยากบอกว่า
ครับได้เวลาที่บ๊ายบาย
เปิดการ์ดใบบนสุดนะ ลงมาการ์ด
ห้าไปเป็น
<laughs> คุ้มเหลือเกิน
3 4 5 6 7 8พีตีเข้ามาจากในตู้น่าจะใช่ตอนนั้นนะ
5ใบคุณเกินมากี่ใบแล้วเนี่ย เอากลับไปใบหนึ่งฮะ ง่ายแบบนั้นเลยเลย
มีพลังป้องกัน
เราต้องช่วยกันนะครับ เอาครับตาผมเช็คไหมครับตาคี
โอเค คุณเช็คเลยฮะคุณเช็คเข้านี่ผมนับถือคุณมากเลยนะ
มีอะไรครับ
เวลาสักครู่นะ โอเคกลับมาต่อกันเลยนะ
ตีครับ12,000
5,000
อ๋อนึกว่าจะไม่กาดครับ
บวกพลังอีก 5,000 ตามจำนวน Liberator
รอเลยครับ
เอาเลย
รอ
หรือใจผมรอให้
ไรไปเลยแกนสล็อต คุณไม่ไรเลย
แกนสล็อต หรือว่าจะเป็นสล็อตปันนู
เขต3ที่ไม่ใช้ก็คอไปเลย ลงไปสิครับ
โอ้ลงให้มากๆหน่อยสิคุณผมจะบ้าตาย
โจมตีครับ11,000
ลงครับให้มึง <laughs> ให้ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้มัน
โจมตีครับ
บวก 3,000 ด้วย
11,000
เอาไปครับขอ2ใบนะ
<laughs> คุณเช็คให้มันทีครับ
7 1
เช็ค critical 2
ขอ
8
ใบแล้ว
คีย์2 ใบนะครับ
20,000
twin drive first check second check ไม่มีเหี้ยอะไร <laughs> ขอแสดงความยินดีด้วยครับป่าหมด
เสียใจสิครับรอครับ โอ้
ด้วยเมนสตอม นี่หาการ์ดเกนนั้นไม่เจอเลย อย่าเพิ่งโจมตีครั้งที่4นะป่ามอสตีไปเรื่อยๆก่อนนะ
ตีครับ
ไม่ป้องกันนี่คือ
ตีไม่เข้า 10,000
ใช่ลืมไปแล้วทำไมถึงไม่บูสอ่ะ
คุณบูทไปเลยมันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้ว
คอครับสแตนตีครับ
แต่ เขาไปเปลืองทำไมเนี่ย
ดูมันจะ
ฮิวทิกเกอร์
เป็น
มันฟื้นฟูเก่งมากเลยอะ
ไม่ครับไม่เป็นที่อะไร เอาครับอะไรต่อตีครับ12,000
ไม่ป้องกันหาถูกป้องกันกองโคหง
เช็คลงไปเลยนะครับผมอยากบอกว่ามันไม่
ครับ มันไม่ใช่การโจมมันเป็นการโจมตีครั้งที่4ก็จริงแต่มัน limit break ไม่ได้
ครับไม่ครับเมื่อกี้มันจะลงทำไมครับได้ไหมน่ะไอ้นี้มันตีไม่เข้าอยู่แล้วครับ
ตีเข้ามา 12,000อ๋อ
เออ
อ๋อ
มันบวกพลังตัวไหนถามมันก่อนมันไม่บวกแวนอยู่แล้ว
มันตัวนี้ครับ
โอเคฮะ
อ๋อตีครับเอา
ลงไปเลยฮะ คุณไม่กันอยู่แล้วใช่ไหม กันไปทำไม
มือไปครับ
กันไปทำไมเมื่อคุณต้องใช้
นี่ผมกันนะ
limit break 4คุณต้องใช้ limit break 4นะ
นี่
บวก 5,000 เขาจะ counter blast ไหมฮะ ถ้าคุณ counter blast มันจะบวก5,000ตามจำนวน rear guard ที่มีชื่อ Liberator นะ
เคาน์เตอร์บาร์
50 15 20,000 31,000อะ
โอ้โห
สองใบเข้านะครับเอาไม่เข้านะครับเฮ้ยไม่เข้านะครับสองใบเข้า
สองใบก็เจาะกรอไม่แตกอะ
โอ้โหเฮียเฮีย
ไม่แต่ไม่มีอะไรเลยอะ
double เฮียครับ
รอนี่14,000โจมตีได้แล้ว
14,000ใช่ไหม เอาไปครับ 14,000 หนึ่งใบ
เอาไหมเพลงมันวนอะ
โจมตีครับ20,000 20,000ตูไม่เข้าใจเลยว่าทำไมมันถึงเป็น20,000แน่ๆ
ตีครับ
เดี๋ยวครับคุณ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ตีมันตีมา
เดี๋ยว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 
เอามากำลังตีอยู่เลย
ครับไอ้เหี้ย เช็คไปเลยฮะ
20,000
เอาไปเช็คมันเลยครับ ขอขี้สองใบครับ
รอทิกเกอร์รอย
อ๋อเอาเออนะใบนึงครับโอ้โห
คุณนั่นเลยได้คีย์ฮะ
สมพรป่าแล้วบวก5,000
โจมตีครับหนึ่งเท่านี้เพราะว่ามันกวนตีนจัด
กาดเลย
คำวัด
คุณสู้ป่ามอนไม่ได้แล้วครับ
รอกับมึงมาอีก ไม่ต้องเลยกูสาทิ้งมึงดันมาอีก อ๋อมึงเอาไปเลยอ๋อไม่ใช่แหละ
ลงไปมันตีแรงเฉยๆก็พอแล้ว
เอาครับมาเถอะ ตีครับตัวนี้
ข้อที่8 1 7 เต็น
เขาบันหนึ่งแตนครับตีครับ
จะไม่ขึ้นนะ
มือหน้าตีเป็นนะ
ตีแวนครับ
5,000ครับ
เอาไปตีไปครับตีแวนครับ
แน่ใจเหรอ
16,000ครับ
19,000 อะ
5,000 ฮะอ๋อ19,000ครับโอ้นี่ตอนนี้ ติดศูนย์อยู่นะ
ควินเต็ดวอลอีกแล้วเลย
โอ้
ไม่นานเพอร์เฟกการจะปาใส่หน้าคุณนะป่ามอน เปิดสิครับการ์ด5ใบบนสุดนะครับ
โอ้
มันควินเต็ดวอลกับเรียกาดโอ้โหสุดยอดจริงๆนะ
ต้องให้คนเช็คไหมนะครับเนี่ย เอาครับ limit break แล้วนะครับ
เคาน์เตอร์บลัส1ล็อกเรียกาด1ใบ
เข้าที่บัสหนึ่ง ล็อกเรียวกัดหนึ่งใบ
ล็อกตัวหลังอะเพราะมันต้องเลสด้วย
ตัวนี้กันใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่
เลสมันก่อนแล้วก็ล็อก
เลสมันก่อนแล้วก็ล็อกนะครับ
ล็อกครับโอเคอะ บวกพลัง5,000 1ครินะตีไปเลยไม่มีเหี้ยอะไรเกิดขึ้น
16,000 2 ที
เพอร์เฟกการ์ด เช็คไปเลยอะป่ามอน
ขอสแตนรัวๆนะครับ เช็ค
ฮิลทริกเกอร์ฟูลหนึ่งเดนมาร์กนะ
ฮิวครับ น่าจะได้ฮิวนะครับช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรกับฮิวนะครับมันมาเที่ยวบ้านผมบ่อยเหลือเกินนะครับ
ทำอะไรกับฮิวหรือเปล่าคุณ
บวกตัวนี้ก็มามัน
เมียน้อย
โอเคอะ
เช็คครับไม่มีอะไรครับเอา
เมียน้อยไหม
สกิลเมื่อโจมตีไม่สำเร็จ
ไปครับ
retire ของฝ่ายตรงข้าม1ใบแล้วก็จั่วการ์ด1อะ ทำลายทิ้งนะหนึ่งใบไปเลย
ไม่
แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบอะ จั่วเหี้ยให้มันดูอีก
อันนั้นก็แล้ว
ปลดล็อกเลยนะป่ามอสจุบเตือนแล้ว
ปลดล็อกครับ
ปลดล็อกก็ยังอยู่ในสภาพ rest นะเพราะมันเมื่อกี้มันโด
ทำไมล่ะครับ
น rest คุณเป็นคน rest มันนี่โอ้โห
ให้ตายครับเทือนนี้ผมจะรอดไหม
ดูการ์ดเป็นมือมันนะมันไม่รอดแน่
10,000
น่ากลัวมาก <laughs> เอาไปแดก
10,000
เฮ้ยเดี๋ยวนะ17,000ผมปล่อยครับเอาไป ครับ
หนึ่ง 20,000
มัน superior เลยแกนซาลอสเซดิสมันไลเกเซดิส
ปาพีจีใส่หน้ามันเขาเรียก
<laughs> ปาพีจีควินเต็ดบอลเจ้านั้นมันควินเต็ดบอลป่ามอสก็เตอร์บลัสหนึ่ง
เรื่องของมันครับ
เดี๋ยวให้ใจพิมพ์ก็เตอร์บลัสหนึ่ง
ปาประเทศตัวใส่หน้ามัน เอาแดงไปหนึ่งใบแจ็ค 5,000 15,000ครับ
น้องหมื่นแล้วเอาการเป็นมือโอเค
20,000ครับ สองสาม
30,000
30,000ครับมันไม่เข้าเลยครับทีนี้
41,000แล้วนะ
เหลือใบเดียวใช่ไหมครับ
ได้สกิล
เข้า
51,000
มาจากโลก
บวยเตะ
เอาควินเต็ดบอลเก็บไปด้วยครับ
อ้ว เอามึงคิดสิครับ
ตีหายไปไหน
หยุดเลย
คุณเช็คยังอะ
เช็คแล้ว
มันไม่ใช่เคลียร์ครับ
แสดงด้วยอะคุณแม่งไม่ได้แสดงอะ
นี่ไง
เรารอยังอะ
รอแล้ว
โอเคอะ
นี่ไง
เร็วดุดสายลมนะครับ
<laughs> ดูสายลมคุณผู้ชมดูไม่ทันนะ
โอ้โหครับสแตนครับได้สแตนนะครับสแตนหมด
แล้วคุณจะมี Counter Blast สเตนตัวนั้นไหมเนี่ย
ไม่หรอกครับ
<laughs> ไม่จำเป็นต้องโจมตีครั้งที่สี่แล้วตี <laughs> ทีเดียวเลย
ตีแม่งอัดเลยครับตัวนี้ มาเถอะมาเถอะ อันนี้อะไรเนี่ย
ควินเทนวอลทั้งหมดแล้วทั้งดิกไม่มี <laughs> เบอร์ปิกานะ โอ้โหนี่คุณยัง
โอ้ตีครับ
คุณ limit break ไม่ได้นะถ้าคุณ Counter Blast ตัวนั้นนะ
เอาตีครับ
ไม่น่าที
5,000
ยังไงมันก็ต้องปล่อยหนึ่งตัวเชื่อผมที
ตีครับ มันต้องปล่อยตัว
แล้วทำไมถึงไม่ขัดเลย
ไม่เขา <laughs> ต้องเขาไปทำไมฮะยังไงมันก็ limit break ไม่ได้อยู่แล้ว
ครับตีครับ อะไรครับ
5,000
19,000นะครับ
ต้องการมือนะ
ครับ
พอการ5,000มันก็ยัง18,000 นะ
คุณการนะเป็นคุณขี้โกงผมนะครับ
ได้ กดได้ดูมี 10,000
เอาละเป็นการ5,000นะ
เป็นการ นะครับเอาไป
ไม่ป้องกันนะ
เดี๋ยวผมต้อง
physical 2ใบคุณจะชนะเลยนะ
เช็ค
ควินติดโบอีกแล้วเลย
เป็นเหี้ยเลย
<laughs> หมดเด็กแน่ครับคุณเลย
เช็คไม่มีครับ
เมนสตาร์ม คีเวิร์ด
มีสตอมาอีกครั้ง
นั่นก็
คุณว่าผมจะอยู่ไหมครับทีนี้
ไม่ครับคุณตายเนี่ยนะ
รอ เย้
ดูสิ โมนา โอ้โห อย่างกับจะตายนะ
คือเกลือ
มา
16,000
อยากบอกว่าเอาไปกิน แจครับเอาไปกินมือหนึ่งครับ
อันนั้นโจมตี20,000
skill เมื่อโจมตี counter blast หนึ่งนำ rear guard หนึ่งใบกลับเข้า deck แล้วก็สับเปิดใบมาใหม่
21,000 31,000ครับสองใบก็ไม่เข้าเลยครับ
ไม่ใช่ฮะเอาใบหน้าแถวหน้า
แถวหน้าอีก
ไอ้เหี้ยแถวหลังมันจะเอามาตีหรือ
ครับ เข้าอีกไหมครับ20,000กับ31,000ครับ
31,000ของมันเท่าไหร่ฮะ
แถวหน้า
20,000ครับ
ไปให้พ้นไกลไกลตีนตัวเอง
สับแล้วก็เปิดออกมาใหม่ฮะ
หรือสัก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะป่ามดตั้งไว้ก่อนนะ
ขอได้ฮิวนะครับ ขอให้มันได้ฮิว
มันช่างฉลาดเหลือเกิน
ขอให้มันได้ฮิวครับทำไมมันไม่เอาตัวนี้
นั่นเลยครับผมก็งงเปิดมาเลยครับหนึ่งใบบนสุดนะ
ผมมาช่วยทีมครับ
อู้ได้ตัวดีซะด้วยบวก10,000ให้กับฟารอนนะ
อืม อื
แล้วคุณจะ stand ขึ้นมาเพื่อ
เออน่ะ
ตีไข่คุณตายเลย
เท่าไหร่พลัง
พลังในตัวนี้ของคุณนะอะไรคุณอยากเช็คก่อน
19,000อะ19,000
เอา19,000เอาครับ20,000เป็น31,000ครับ
เช็คสิ ครับ
Twin light first check second check รอ trigger โอ้โห
บวกตัวไหนอะพลัง
ลูกเห็บตกบนหลังคาบ้านผมนะครับ
บวกตัวนี้ โจมตี
พลังครับ
22,000 3 3 30,000 35,000
มา
กี่กิกอะ
ไม่มีคีย์อะ
อ๋อ
<laughs> มีคีย์เดียวเองอะแต่พลังมันมากโคตรนะฮะ
เอาครับ จบไหมครับ
จบดีครับ
เอาแล้วครับป่ามอสประกาศเตือนสุดท้ายไม่เอ่ย
ประกาศนะครับวันนี้ผมจะขายรถค่าใช้จ่ายครับ
รถฟอร์รารี่
ใครเมนแรกนะครับผมจะแจกเด็กนี้ฟรีครับ
ผมไม่ให้อะเด็กของผมอะอย่ามายุ่งนะฮะ
เม้นแหละ
นะฮะตัวเธอ
เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับ นี่ครับ
เม้นแหละ
โอ้โห
ตุคิเม้นแหละ
มึงอะไรเป็นจะตอมถ้าเมนจอมเยอะๆ
กับ 2 ตัวครับ
ตุคิเม้นแหละ ตุคิเม้นแหละ
ทุกคนต้องยอมร้องว่าเย็ดเค
ตีไปเลยฮะป่ามอสตีไปเลย
ตีมันครับตีมัน
โอ้โหตีมันแล้วนะฮะ
เท่าไหร่ครับ
10,000ตีเวนไม่เข้าอะ
ตีตัวนี้ครับเสือก 35,000 ไปเลยทีนี้
ตีเดีย การ5,000อ๋อนอเคาน์เตอร์บลัสหนึ่งสเตนนะ
เคาน์เตอร์บาร์ครับสแตนครับตีครับ
15,000
15,000ครับ
15,000อย่างน้อยก็ตีแวนเข้านะฮะ
เอาไปครับไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ครับ ตีครับ
19,000วะต้องขาดตั้ง10,000นะฮะ
12,000ครับ
เจ้าทำไมคุณตี12,000ล่ะ
เอาครับพี่เอาครับ
19,000ไปเลยนะ 10,000 นะ
19,000 ครับ เอาตีครับ
2ครินะฮะ counter blast หนึ่งล็อกด้วยฮะ เลสแล้วก็ล็อกนะ
เล่นแล้วก็ล็อก
บวกกลายเป็น16,000 2 critical นะแต่ว่า อันนา23,000
16,000ครับ
คุณเช็คได้ใบเดียวเข้านะ
รีบเช็คครับ <laughs>
Critical Trigger 3 cri นะฮะ
ติดลบ
โอเคนะสำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะฮะ เมสตอมรีเวิร์สเป็นไฟ
ผมเกือบชนะเว้ย
ชนะโกพาลาลินสาย
เกือบชนะเว้ย
อะไรนะ แกรนด์สล็อตซีรีส์ไปนะ โอเค อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ ขอบคุณครับ